โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาสามเณรปังปังมาบรรยายธรรมเรื่องพอใจได้สงบ อาตมาขอแบ่งปันธรรมะผ่านนิทานเรื่องอีกาอยากเป็นหงส์ มีอีกาฝูงหนึ่ง หลังจากกินอาหารเสร็จก็มาประชุมกัน เรื่องมีอยู่ว่า อีกาไม่ชอบขนสีดำของตัวเอง แต่ชอบขนสีขาวของหงส์และอยากมีขนสีขาวเหมือนหงส์ อีกาตัวหนึ่งพูดขึ้นว่า ข้าว่าเป็นเพราะหงส์ชอบลงอาบน้ำบ่อยๆ และได้อาศัยอยู่ข้างลำธาร จึงทำให้ขนเป็นสีขาว อีกตัวหนึ่งพูดตอบว่า ฉันเห็นด้วย ฉันเห็นด้วย เมื่อทุกตัวลงความเห็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พากันอพยพไปอยู่ใกล้ๆริมลำธาร พากันลงเล่นน้ำตลอดทั้งวันทั้งคืน คิดว่ายิ่งแช่น้ำนาน ขนยิ่งขาวเร็วขึ้น แต่ขนยังสีดำเหมือนเดิม จากนั้นไม่นาน พวกอีกาก็พากันป่วยไข้ และค่อยๆล้มตายกันทีละตัวสองตัว ในที่สุดอีกามีแต่ความทุกข์ใจ นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดว่า เราไม่ได้ทุกข์เพราะว่ามีหรือไม่มี แต่เราทุกข์เพราะว่าไม่รู้จักพอ พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่มีความสุขใดยิ่งใหญ่เท่าความสงบ หากเราอยากเจอความสงบ อยากพบความสุขที่แท้จริง ก็ควรพอใจในสิ่งที่ตนมี ยินดีในสิ่งที่ตนได้ บรรยายธรรมมาก็พอสมควรแก่เวลา ท้ายที่สุดนี้ สามเณรขออำนวยพรให้สาธุชนคนใจบุญทุกท่าน งามเหมือนนางวิสาขา มีปัญญาเหมือนพระสารีบุตร ร่ำรวยสุดๆเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ด้วยกันทุกท่านเทอญ
สาธุ